ทุกคน อยากให้ฟังต้นไม้ของพ่อในเวอร์ชั่นของน้องปิงปิง
Mitsubishi Triton Athlete
อ่านว่า
สมองลูกไวได้มากกว่าที่คิด
อย่าไปฟังเสียงพวกกบฏชังชาติ
ครับ
เขา
เป็นเด็กครับ เป็นเด็กเล็กๆคนหนึ่ง
เขาดูกันเยอะมากเลยนะสามร้อยกว่าคนเลยเหรอ
ที่รักการร้องเพลงและเป็นเด็กเล็กๆคนหนึ่ง ที่แสดงความรู้สึกมา
ผมเจอบ่อยน้อยคนจะเข้ามาคุยดี
ในคลิป
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะน้องปิงปิงค่ะ หนูอยากจะสมัครร้องเพลงแลกเงินค่ะ แต่ไม่ขอรับเงินนะคะ หนูอยากจะมาร้องเพลงเพื่อแสดงความจงรักภักดี หนูภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยค่ะ หนูรักในหลวงค่ะ
นั่นคือความรู้สึกว่าอยากที่จะมาออกของเด็กเล็กคนนี้บอกว่าร้องเพลงได้ดี แสดงความรู้สึกได้ดี คนคนนี้ชื่อเด็กหญิงนันพัฒน์พัฒนะพลวิทย์ครับเชิญครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับ
สวัสดีค่ะล
สวัสดีคูรับ
ก
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไร
ต่อเหตุการณ์
ปลูกต้นไม้ไว้
คอยดูแลให้เรามีวันต่อ
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
น้องปิงปิงค่ะ
เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว
ยิ่งด่ายิ่งรักไม่แคร์ผมคือคนไทยต่อให้ผมมีเลือดต่างชาติแต่ผมก็คนไทยไม่ด่ากลับด้วย
และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้
สุดยอด
พวกเราทุกๆ
นี่จะร้องไห้กับน้องปิงปิงแล้วเนี่ย
พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตอย่างร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วเจ็ดสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา
สวัสดีค่ะ คุณบีนขอบคุณค่ะ
ออกผลให้เก็บกิน
อาจารย์เขียนบอกว่าเจอหน้าพี่ทุยห้ามด่าว่าหนักแผ่นดินให้มันด่าว่ากบฏแผ่นดิน
แตกใบเพื่อ คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะแค่ไป จากหัวใจ เหงื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
พอแล้วพี่ปู พอแล้วไม่ต้องขอน้องดินแล้ว เกรงใจน้อง พอแล้วพอแล้ว
ค่ะ หนูเสียใจที่ พ่อของแผ่นดินเสียชีวิตค่ะ ท่านก็ทำงานหนักมาก
คลิปที่เยาวราชมีหนักแผ่นดินให้พี่ถุยด้วยนะ <laughs> เป็นต้นนำเสียงเลยใช่ไหมดอกหญ้านำเสียงเลยใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาต เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ฉันแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยจึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
มาแล้ว
ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ
โอ้
สดสวยใส กระจ่าง
โอ้ห้าตัวแล้วน้องดีนพอแล้วจ้า
สว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตต
เกรงใจน้องแล้ วเกรงใจน้องแล้ว
เกรงใจอะไร
า ถ้ามีใครถามทำไมคนไทย
พี่ดิน พี่ดินให้ปลาวานห้าตัวแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ถึงรักพระองค์อย่างนี้
จริง ขอบคุณพี่ดินก่อนเร็ว
แค่ได้ชมพระบารมี
ขอบคุณพี่ดินค่ะ
ก็ยิ้มทั้งน้ำตา
ขอบคุณนะคะ
ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา
อื
คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้
ม
เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา
สิ่งที่ยายได้รับยังไม่ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ยายทำโอ้โหน้องดีน
หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกิน
โอ้ ย <laughs> พูดไม่ออกเลย
ดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก
สวัสดีค่ะคุณยายน่ารักมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะคุณหมวยขอบคุณนะคะ
ไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้
ประวานมาแล้วขอบคุณนะคุณดีนน่ารักมากเลยคุณดีน <laughs> พี่กระต่ายพี่กระต่ายชมน้องดีนน้องดีนให้ใหญ่เลยอ่ะน้องดีนให้
มีราชาผู้ทรงธรรม
ขอบคุณยายใหญ่เลยอ่ะไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะยายเชื่อผมนะสิ่งที่ยายทำจะคุ้มครองให้ยายสุขกายและใจคนรักชาติไม่มีใครโชคร้ายครับ เรื่องจริงทุกคนเรื่องจริง จริงๆอันนี้จริง
เพราะท่านทำ
ๆสิ่งที่ยายได้ทุกวันนี้
เพื่อคนไทย ด้วยธรรมะของพระราชา
ที่ยายเป็นยายขินไม่ได้ทุกวันนี้ เพราะว่า
หวังให้เรา
ยายได้
ชาวประชาอยู่ดีกินดี
ทำในสิ่งที่ยายรัก
ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก
แล้วมันมีแต่สิ่งดีๆตามมามากมายจริงๆนะคะทุกคน
ไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้
ได้อาชีพ
มีราชาผู้ทรงธรรม
ได้มิตรภาพ ผมรักประเทศไทยเหมือนที่ผมรักอเมริกาผมรักทั้งสองประเทศเราอย่าลืมบุญคุณแผ่นดินอย่าลืมในหลวงใช่ค่ะ แม่สวน แม่ทองทิพย์อยากให้พระองค์พาหายไปกระบวนการยุติธรรมจะดีกว่า เออน้องดีนอยู่อเมริกาใช่ไหม ยายทำคลิปคลิปหนึ่งน้องดีนยายทำคลิปคลิปหนึ่ง คือยายดูคลิปคือยายอ่านโพสต์ของดร.อานนท์แล้วก็ดูรายการของคุณกนกของพี่กนกอะนะคะปรากฏว่าพี่กนกเขาก็มีเรื่องเล่าว่าที่อเมริกาเนี่ย กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการหมิ่นประมาทหรือว่าขู่อาฆาตผู้นำของเขาเนี่ยเข้มงวดมากๆมันมีชายชราคนหนึ่งอายุประมาณเจ็ดสิบ พิการด้วยเขาโพสต์ลงโซเชียลว่า เหมือนจะขู่ฆ่าประธานาธิบดีโจไบเดนเหมือนขู่นะคะจะสังหารขู่ ประธานาธิบดีโจไบเดนปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นค่ะ เอฟ บี ไอ บุกไปถึงบ้านเลยแล้วชายชราคนนั้นน่ะ ก็ไม่มีชีวิตอยู่ ก็จบชีวิตลง อันนี้เป็นเรื่องจริงไหมคะคือยายเนี่ย อ่านโพสต์จากดร.อานนท์และยายก็ได้ฟังข่าว รุนแรงมากๆโทษหนักมากๆพี่แค่โพสต์ว่าจะทำร้ายเขาส่ง เอฟ บี ไอ ซี ไอ เอ พังบ้านเลยพี่ เห็นไหมคะรัฐยูทาห์ ประเทศไทยกฎหมายอ่อนแอมากแต่เท่าที่ยายอ่านข่าวด้วยนะคะก็คือชายชราคนนั้น เสียชีวิตเลยนะคะ เสียชีวิตเลยที่ เอฟ บี ไอ ไปถึงบ้านเขาเสียชีวิตเลยไม่มีชีวิตอยู่เลย นะ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่เป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นต้นแบบประเทศในฝันของพวกสามกีบประเทศที่ขู่ไม่ได้เพราะภัยความมั่นคงครับเห็นไหมคะ ประเทศที่ได้ชื่อว่ามีอิสระเสรีภาพเสมอภาพภารดรภาพนะคะเป็นต้นแบบของสามกีบที่เขานิยมชมชอบมากมาย ยายก็เลยทำคลิปออกแนวประชดว่าถ้าอย่างนั้นก็ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะแล้วไปใช้กฎหมายเดียวกันกับที่ประเทศเขาเจริญแล้วเนี่ยบังคับใช้เลย จะดีไหม ประเทศอเมริกาไม่ได้ดีทุกอย่างแต่ก็ไม่ได้แย่ทุกอย่างอันนี้จริงค่ะ อันนี้ก็จริงอันนี้ก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้ ดีทุกอย่างแต่เขาก็ไม่ได้แย่ทุกอย่างมันก็เหมือนกับประเทศไทยนี่แหละค่ะประเทศไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้ดีทุกอย่างแต่ก็ไม่ได้แย่ทุกอย่างทุกประเทศมีข้อดีข้อเสียมีจุดด้อยจุดเด่นแตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่ยายเป็นห่วงก็คือประเทศอเมริกาเนี่ยเขาค้าอาวุธ เขาค้าอาวุธ ผลผลิตของเขาหรือว่า อะไรนะสินค้าของเขาเนี่ยคือเรื่องของอาวุธ แน่นอนดังนั้นเนี่ย เขาจึง อยากให้เกิดสงครามอันนี้อันนี้ยายไม่ได้ว่าอเมริกานะน้องดีนอย่าเข้าใจผิดนะแต่หมายถึงว่ายายเล่าถึงบริบทว่า เมื่อประเทศที่ค้าอาวุธก็ต้องการให้เกิดสงครามเพื่อที่จะได้ขายอาวุธได้เพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดเหตุการณ์หลายๆเกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางที่เกี่ยวข้องกับประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วเขาเกิดสงครามกันไม่ว่าจะเป็นที่เป็นยูเครนอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลอยู่ในขณะนี้ว่าได้ครับมันเรื่องจริงครับผมเข้าใจนะคะ ทั้ง ยูเครนกับรัสเซีย อิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของอาวุธเพราะฉะนั้นที่สิ่งที่เป็นห่วงเนี่ยเราก็กลัวว่าเขาจะมาแทรกซึมในประเทศไทย ทำให้เกิดสงคราม ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกิดสงครามในย่านประเทศของพวกเรา ซึ่งเขาก็พยายามที่จะ ก่อตัวเข้ามาแล้วเขาก็แฝงมา แทรกซึมมา และสิ่งที่พวกเราได้รับรู้ก็คือเขาแทรกซึมมาในเรื่องของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งซึ่งเป็นพรรคที่มีแนวความคิดในการล้มล้างสถาบันในพรรคที่มีแนวความคิดในการบั่นทอนสถาบันที่มั่นคงของพวกเราเพราะรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าจะทำให้บั่นทอนได้ถ้าจะพันให้เสื่อมคลายได้เนี่ยก็คือต้องเจาะไปที่หัวใจ ของประเทศไทยนั่นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องดำรงคงไว้ให้ได้นะคะไม่ให้สหรัฐอเมริกาหรือว่าในส่วนของพวก เอ็น จี โอ ทั้งหลายเนี่ยเข้ามาแทรกแซงในประเทศไทยได้เออเริ่มตีหัวใหญ่ละ เข้ามาแทรกแซงในประเทศไทยได้นี่คือสิ่งที่พวกเราเป็นห่วงแต่มันก็มีประชาชนคนไทยหลายคนที่ ไม่รับรู้แล้วก็พยายามที่จะไม่รับรู้ด้วยแล้วไม่เชื่อด้วยว่ามันเกิดเรื่องจริง เป็นเรื่องปกติของอเมริกาเขาแทรกไปทุกประเทศและใช้นักการเมืองนี่แหละครับเห็นไหมคะน้องดีนก็ เป็นเด็กที่อยู่อเมริกานะคะก็ยอมรับว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆดังนั้นเนี่ยมัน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 จริงค่ะทุกคนมันไม่ใช่มันไม่จริงมันจริงจริงที่สุดเลยเขาแทรกแซงการเมืองทั่วโลกอยู่แล้วทำหลายประเทศพังตอนนี้เขาก็แทรกแซงเมืองไทยอยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้นี่คือความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของ คนส่วนใหญ่ที่ยังยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันนี้ก็ยังขอ เอ่อในส่วนของเพื่อไทย มาฟังยายกินไลฟ์สดครับในส่วนของเพื่อไทยอะเราตัดเกี่ยวกับเรื่องของทักษิณไป นะเราตัดเกี่ยวกับเรื่องของทักษิณไปเนี่ย ตัดเกี่ยวกับเรื่องของการโกงชาติไปเนี่ย เราก็มองว่าด้อมแดงส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นด้อมแดงที่รักชาติรักสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะว่าด้อมแดงที่ ไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยกลายไปเป็นด้อมส้มเรียบร้อยแล้ว ยายมองแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นคือการที่มีพรรคส้มมาเนี่ยมันก็กลั่นกรองอีกระดับหนึ่งคือกลั่นกรองคนเสื้อแดงที่รักเจ้ากับคนเสื้อแดงที่ชังเจ้า ดังนั้นคนเสื้อแดงที่ชังเจ้าเนี่ยกลายไปเป็นส้มหมดละ คนที่เป็นเสื้อแดงจริงๆตอนนี้จะเป็นเสื้อแดงที่รักสถาบัน เท่าที่ยายทำงานร่วมกับคนเสื้อแดงหลายๆคนน้องๆหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่มเพจของยายที่ยายเป็นแนวร่วมอยู่เนี่ยนะคะ เขารักสถาบันนะคะ และเขาก็พยายามที่จะ เอ่อขจัดหรือว่าตีแผ่ ด้อมส้มเต็มที่เหมือนกัน ในส่วนของส้มเต็มที่เหมือนกันพรรคส้มเต็มที่เหมือนกันดังนั้นก็นี่คือสิ่งที่ยายก็ทำอยู่ ร่วมกับเพจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการตีแผ่หรือว่าการ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องหรือให้ข้อมูลที่เป็นเรื่องราวที่ชัดเจนที่สุด พ่อผมเสียดายลุงตู่พ่อผมบอกว่าลุงตู่เอาชีวิตเข้าขวางสถาบันขวางภัยร้ายให้กับคนไทยใช่ค่ะน้องดีน ก็คือตลอด เจ็ด แปด เก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่ส้มทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามีลุงตู่ค่ะ ที่ยังทำอะไรไม่ได้กับสถาบันพระมหากษัตริย์ตอนนี้เราก็หวังว่าพรรคที่เป็นพรรครัฐบาลอยู่ในตอนนี้เนี่ยจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย ด้อมแดงเดิมคือยังพอคุยกันได้ครับแต่ด้อมส้มที่มาจากค่าจ้าง นี่คุยกันยากใช่ค่ะใช่ ปวดตับกับพวกส้มเกลียดสถาบันครับยายใช่ค่ะคุณศักดิ์คุณชลการบุญมากสวัสดีครับยายรู้ไหมผมไม่รู้การเมืองแต่ผมดูจากอะไรรู้ไหมดูจากห้าปีที่ผมไม่ได้มาเมืองไทยมาอีกทีไทยเจริญจนงง <laughs> น้องทีนบอกเหมือนมาผิดประเทศเลยใช่ไหมถนนหนทาง infrastructure สาธารณูปโภคต่างๆนะคะเจริญขึ้นผิดหูผิดตาจริงๆนี่คือผลงานของ นายกรัฐมนตรีที่ถูกด้อยค่ามาโดยตลอดว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นเผด็จการนายกรัฐมนตรีที่มาจากรัฐประหารนะคะแต่ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีผลงานมากที่สุด เรื่องของการความเจริญเติบโตเนี่ยเติบโตขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังมาจากเทพกบ เทพกบเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเรื่อง infrastructure เนี่ยเจริญขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องของ ทองคำนะคะที่มีสำรองเนี่ย เพื่อนฝรั่งยังบอกเลยว่าทำไมคนไทยไม่เลือกเขาเก่งขนาดนี้ทำไมคนไทยไม่เลือก ห้ายังห้ายังแล้วนักโทษสิบกว่าปีจะเป็นยังไงนี่ นะคะ แซนดี้ เรื่องราวดีๆเรื่องราวที่เป็นความจริงอ่ะคนเขาทนฟังได้ แต่พวกคุณอ่ะทนฟังกับการอวยพิธาไปได้ยังไง พวกคุณทนฟังกับการด้อยค่าประเทศไทยไปได้ยังไงพวกคุณทนฟังข่าวปลอมที่มันหล่อหลอมพวกคุณน่ะให้มีจิตสำนึกของความชังชาติอ่ะไปได้ยังไง อันนี้ต่างหากที่คุณต้องถามตัวคุณเอง สิ่งที่ยายพูดนะเวลาเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงที่มันเห็นเชิงประจักษ์ไม่ใช่เรานั่งเทียนพูดไม่ใช่เรามโนพูดแต่มันมีตัวเลขที่วัดได้อย่างชัดเจนแต่มันมีพรรคที่พูดไม่ได้หรือพูดออกมาแล้วเนี่ยก็ไม่มีตัวเลขไม่มีอะไรที่วัดได้อะแต่พวกคุณก็เชื่อเชื่ออย่างไม่มีอะไรกั้นเชื่อแบบไม่มีสมองกั้น ยายแนะนำว่าคุณน่ะอย่าไปบริจาคอวัยวะนะคะอย่าไปบริจาคร่างกายเพราะว่าเดี๋ยวนักศึกษาแพทย์เขาจะตกใจว่าทำไมศพนี้ไม่มีสมอง อ๋อศพนี้เขาเป็นด้อมส้มมาก่อนเขาเลยไม่มีสมองค่ะ เทพเจ้าเขาลืมสร้างสมองมาให้ด้วยค่ะ เขานอนกันหมดแล้วลูก น้องจะเอาอะไร
หนูจะเอาน้ำเย็นอ่ะ
ไปทานน้ำตรงนั้น ผมบอกแล้วผมไม่รู้เรื่องการเมืองแต่ผมดูจากความเจริญของไทยถ้าเจริญได้ขนาดนี้แสดงว่านายกดีครับ ค่ะ ก็มีด้อมส้มมาป่วนบ้างปะปายนะคะหาแสงไปเรื่อยนะคะเท่าที่พวกเขาจะทำได้แสดงความมีตัวตนเป็นด้อมส้มแต่ไม่มีปัญญา ชูหางพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นได้แต่นายกว่าวหรือนายกคนที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ช่างกล้าหน้าด้านเรียกประชุมผู้ว่าราชการเรียกประชุมผู้นำส่วนท้องถิ่นผู้คนคือไม่หน้าด้านทำไม่ได้จริงๆนะ ไม่หน้าด้านทำไม่ได้จริงๆนะคือเรายังไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีเลยอะเราจะกล้า action ไหมเราจะกล้าไปนั่งรถขบวนแห่เมื่อไหร่พิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีสักทีหนึ่ง พิธาทำอะไรสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ทำให้ประชาชนแล้วบ้างครับขอฟังหน่อย นายกรถแห่ วันนี้พิธามาบ้านผมมาแถวบ้านด้วยเขาเดินสายทำไมผมงงเขาหิวแสงค่ะพิธาเขากินแสงเป็นอาหารค่ะ มีคนส่งด่าผมมาสามคนแล้วผมไม่สนครับด่ามาเลยชีวิตผมดีกว่าคนที่ด่าผมแน่นอนครับยาย น้องดีนเนี่ยเหรอที่น้องดีนอยู่ในไลฟ์ยายเนี่ยเหรอที่มีคนส่งมาด่าเหรอ แล้วมันไม่ได้มาพิมพ์ตัวในไม่ไม่ได้มาพิมพ์แสดงตัวในไลฟ์ด้วยนะสงสัยกลัวโดนบล็อก โอ้ยเป็นกำลังใจให้น้องดีนน้องดีนน้องดีนเอ่อปิดตั้งค่าได้นะคะว่าเราจะไม่รับความคิดเห็นจากคนที่ไม่ใช่เพื่อน ไปตั้งค่าไปตั้งค่าได้นะคะว่าไม่รับความคิดเห็นจากคนที่ไม่ใช่เพื่อนแล้วก็ไม่ต้องอ่านเลยยายก็ตั้งค่าไว้เพราะว่ายายคิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องให้พวกนี้มา ถุยน้ำลายใส่เรา นะคะ ผมทำไม่เป็นลองตั้งค่าดูนะคะยายจะบอกยังไงดีอะใครจะสอนยังไงดีช่วยช่วยบอกน้องดีหน่อยไปตั้งค่าตรงข้อความอะค่ะว่าเรารับเฉพาะเพื่อนเราเท่านั้นที่จะส่งข้อความหาเราได้ไม่ใช่ทุกคน สู้นายกทักษิณของพวกเราไม่ได้เลยนะคะพวกเรารักทักษิณสู้ไม่ได้เลยค่ะไม่มีใครโกงไม่มีใครเก่งเท่าทักษิณมาก่อนค่ะโกงเก่งโกงประเทศชาติเก่งโกงภาษีก็สุดยอดโกงแม้กระทั่งติดคุก เก่งค่ะ ไม่มีใครเก่งเท่าทักษิณชินวัตรอีกแล้วค่ะ นะคะอันนี้เรื่องจริงค่ะปฏิเสธไม่ได้เลย โกงเก่ง ขายประเทศชาติเก่ง เอื้อประโยชน์เก่งดังนั้นไม่มีใครเก่งเกินทักษิณชินวัตร ร่ำรวยมาจากโกงเก่งร่ำรวยมาจากโกงประเทศชาติเก่งร่ำรวยมาจากโกงภาษีประชาชนเก่งแล้วก็ยังมีประชาชนบางส่วนเห็นชอบเห็นดีเห็นงามกับการโกงของเขาเพียงเพราะว่าก็เขาเป็นนักธุรกิจแต่ก็อย่าลืมว่าเขาสวมหมวกสองใบใบหนึ่งนายกใบหนึ่งนักธุรกิจแล้วเขาเอาหัวหมวกหมวกธุรกิจอะอยู่เหนือหมวกนายกถ้าเขาเอาหมวกนายกเหนือหมวกธุรกิจเนี่ยเขาจะเป็นนายกที่มีธรรมาภิบาลแต่พอดีเขาเอาธุรกิจเนี่ยมาสวมหมวกนายกแทนดังนั้นนักธุรกิจจะต้องเลี่ยงภาษี เป็นเรื่องปกติธรรมดา อุ้งอิงมาแล้วอุ้งอิงของซอฟต์พาวเวอร์เหรอคะผู้อำนวยการซอฟต์พาวเวอร์แห่งประเทศไทยเหรอคะประเทศไทยกำลังจะมีสงกรานต์ยี่สิบเอ็ดวันประเทศไทยกำลังจะมี อะไรนะ กินอะไรนะทุกคน กางเกงกางเกงว่าวใช่ไหม กางเกงช้างเหรอหรืออะไรอีกนะที่ทำเอาคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ฝั่งแฟชั่นลาออกยกเซตอะ น้องผมทำงานที่ลำปางสี่ปีผมไปไปมาระหว่างพิษณุโลกถนนหนทางเปลี่ยนไปเยอะมาก ทักษิณสิบสี่โกงเก่งเกินครับผลประโยชน์เล็กน้อยที่คุณได้รับมีแต่ผลเสียระยะยาว คือยายอยากจะให้แบบว่ามีคนรุ่นใหม่อ่ะสมมติฟังฟังฝั่งเราอ่ะฟังทุกฝั่งเลยฟังฝั่งแดงฟังฝั่งส้มฟังฝั่งเหลืองฟัง ทุกฝั่งเลยแล้วก็ไปหาข้อมูล support ดูว่าแต่ละคนเขาพูดมาเป็นยังไงอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้จริงไหมมีเนื้อหายังไงทักษิณโกงไหมหรือว่าเขาถูกกลั่นแกล้งมันถูกกลั่นแกล้งได้เหรอเพราะว่าหลักธงหลักฐานมันต้องไปถึงศาลน่ะมันต้องมีการสืบพยานน่ะมันต้องแสดงหลักฐานอย่างชัดเจนน่ะคือศาลเขาก็ไม่ได้พิพากษาง่ายๆมีหลายคดีที่ทักษิณยกฟ้องแต่ก็มีหลายคดีที่ศาลพิพากษาแล้วอย่างเช่นแปดคดีเนี่ยอืม เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วจริงไหมที่ว่าก้าวไกลเนี่ยเขาอาจจะรับเงินจากต่างประเทศมีเงินทุนล้นเหลือวัตถุประสงค์จริงๆของการมีอนาคตใหม่จนมาถึงก้าวไกลแล้วกำลังจะดับไปในอนาคตอันใกล้เนี้ยมันจะเป็นยังไงยายครับผมเพิ่งเจอคลิปยายสามพันห้าน่ารักมาก ฝากบอกส้มเปิดรับข่าวสารทุกฝั่งแล้วลองทำใจ เอาไหม สามพันห้า ซอฟต์พาวเวอร์เปลืองงบประมาณเปล่าๆครับยายเลอะเทอะมากทุกอย่างคือซอฟต์พาวเวอร์ได้ ซอฟต์พาวเวอร์จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลยด้วยซ้ำนะคะ อย่างเช่น ต้มยำกุ้งก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ลิซ่า ซึ่งเป็นศิลปินระดับโลก ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ภาพยนตร์ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์แฟชั่นก็ซอฟต์พาวเวอร์อาหารก็ซอฟต์พาวเวอร์วิถีชีวิตก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เพียงแต่ว่ามีอิทธิพลในการนำมาซึ่งความจูงใจในการนำมาซึ่งแรงจูงใจให้มีคนชื่นชอบนิยมแล้วอยากทำตามแล้วอยากมีอยากได้อยากเป็นแบบนั้นเขาก็เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ได้อ่ะ Voice ที วี ใช่ไหมคะ ที่เขาวิจารณ์ว่า ผมไม่เคยเห็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไปนั่งเก้าอี้กับเด็กๆเลย ผมไม่เคยเห็นเด็กคุณประยุทธ์จันทร์โอชาไปต้อนรับเด็กๆอยู่กับเด็กๆเลยเขาพูดแบบนี้เขาไม่เคยเห็นเลยที่ไหนได้อะรูปลุงตู่ในงานวันเด็กเพียบถ่ายรูปกับเด็กๆเพียบนั่งเก้าอี้นายกลุงตู่ก็อยู่เพียบ แต่ผู้สื่อข่าว Voice ที วี ซึ่งเป็นคนที่ระดับแบบเป็นนักวิชากงนักวิชาการแบบมีความรู้นั่งพูดกันเป็นตุเป็นตะผมไม่เคยเห็นพลเอกประยุทธ์ถ่ายรูปกับเด็กๆเลยนอกจาก standing เป็นไงคะ ฟาดไปด้วยภาพลุงตู่ถ่ายรูปคู่กับเด็กๆ อืมการช่วยโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามในไทยอาหารอร่อยสินค้าความงามก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้
เพื่อนๆหายไปไหนกันหมดล่ะ
ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำไปนั้น
ยังไงลุงก็เป็นหนึ่งในดวงใจค่ะ
เขาไม่เห็นเลยก็ตาม